เราจำได้ดี วันนั้นฝนเพิ่งจะหยุดตก เราเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่คนพลุกพล่าน สายตาเราเหลือบไปเห็นคนคนหนึ่งในฝูงชน คุ้นๆ เหมือนเพื่อนที่ทำงาน แต่พอเพ่งมองดีๆ เท่านั้นแหละ ขนเราลุกซู่ คนคนนั้นสวมเสื้อตัวโปรดของเพื่อนเราก็จริง แต่ใบหน้าไม่มี มันเรียบเนียนเหมือนผิวหนังเปล่าๆ ไร้ดวงตา จมูก ปาก เคลื่อนไหวไปมาท่ามกลางผู้คนอย่างเป็นธรรมชาติ เราหลับตาปี๋ คิดว่าตัวเองตาฝาด แต่พอเปิดมาอีกที ร่างนั้นก็หายไปแล้ว เราพยายามปักใจเชื่อว่าคงแค่คิดไปเอง แต่ความหลอนมันเริ่มขึ้นเมื่อเราเจอแบบนี้อีกครั้งที่ตลาดนัดในคืนเดียวกัน คราวนี้เป็นผู้หญิงวัยกลางคน เธอเดินเลือกผักอยู่ใกล้ๆเรา เราแกล้งเดินผ่านแล้วรีบชำเลืองมอง ใบหน้าของเธอก็ไร้รูป ไร้เค้าโครงจริงๆ ไม่ใช่แค่เงาหรือแสงหลอกตาแล้ว นับจากวันนั้นเราเริ่มเห็นพวกเขาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในที่คนเยอะๆ แต่บางทีก็เป็นคนที่เดินสวนกับเราตรงถนนเปลี่ยวๆตอนกลางคืน พวกเขาดูเหมือนคนปกติทุกอย่าง ทั้งการแต่งกาย ท่าทาง แม้กระทั่งเสียงพูดคุยแผ่วเบาที่เล็ดลอดออกมาจากกลุ่มพวกเขา แต่ไร้ซึ่งใบหน้า ความน่ากลัวที่สุดคือเราไม่รู้ว่าใครคือพวกเขา และใครคือคนจริงๆ บางทีคนที่ยืนข้างเราตอนนี้ ก็อาจจะไร้หน้าอยู่ด้วยกัน ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง